การถวายบังคม ขั้นตอนการถวายบังคม การปฏิบัติเริ่มจากการถอดหมวก เมื่อถอดหมวกแล้ว จะสั่งแถวให้นั่ง การนั่ง ให้วาดเท้าซ้ายไปด้านหลังในทางตรง แล้วย่อตัวลงคุกเข่าซ้าย ชักเท้าขวาไปด้านหลัง สู่การนั่งคุกเข่า ตั้งฝ่าเท้า นั่งบนส้นเท้า น้ำหนักอยู่บนส้นเท้าทั้งสอง ลำตัวตั้งตรง อกผาย ชาย นั่งแยกเข่าได้เล็กน้อย หญิงนั่งเข่าชิด เมื่อผู้ควบคุมแถว บอกแถววางหมวก ให้หงายมือขวา มาจับข้างกระบังหมวกด้านใน นำไปวางไว้ข้างขาขวา ขอบกระบังหมวกเสมอเข่าขวา หันหน้าหมวกไปด้านหน้า แล้วคว่ำมือทั้งสอง บนหน้าขาเหนือเข่า ลำตัวตั้งตรง เมื่อผู้ควบคุมแถว บอกแถวประนมมือ ให้ยกมือขึ้นมาประนมระหว่างอก ปลายนิ้วตั้งขึ้นต่ำกว่าคางเล็กน้อย นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน หัวแม่มือฝ่ายชายอยู่ประมาณกระดุมเม็ดที่สองจากบน หัวแม่มือฝ่ายหญิง อยู่บริเวณรอยทับสาปก แขนแนบลำตัวไม่กางศอก เมื่อผู้ควบคุมแถว บอกแถวถวายบังคมครั้งที่หนึ่ง จะใช้คำว่า ถวายบังคมคำลบหนึ่ง ให้นับในใจจังหวะช้าๆ 1 2 เมื่อนับ3ให้ทอดมือที่ประนมลง เหยียดข้อมือให้อยู่ในแนวเดียวกับลำแขน ปลายมือต่ำเล็กน้อย แขนเหยียดตรึง พร้อมค้อมตัวไปด้านหน้า จังหวะนี้ก้นจะยกพ้นปรีน่อง แล้ววาดมือขึ้น ลักษณะครึ่งวงกลม สายตาจับจ้องที่หัวแม่มือ มือทั้งสองไม่แยกจากกัน นิ้วหัวแม่มือไม่กางออก เมื่อนับจังหวะเดิมจนครบ8นิ้วหัวแม่มือจะขึ้นจรดหน้าผากเหนือหว่างคิ้ว แหงนหน้าขึ้นประมาณ 45 องศา นั่งบนส้นเท้า เอนตัวไปด้านหลังพองาม เมื่อมือจดหน้าผากแล้ว นับในใจจังหวะช้า 1 2 และเมื่อนับ 3 ให้วาดมือที่ประนมที่หน้าผากลง ย้อนทิศทางกลับกับการวาดมือขึ้น พร้อมค้อมตัวลงตาม สายตาจับจ้องที่หัวแม่มือ เมื่อมือลงต่ำสุดแล้วนำมือขึ้นแล้วยืดตัวขึ้น พร้อมยกปลายมือตั้งขึ้น กลับมาอยู่ในท่าประนมมือ จังหวะนี้นับในจังหวะเดิมให้ได้ถึง 8 เมื่อผู้ควบคุมบอกแถวถวายบังคมครั้งที่2จะใช้คำว่า ถวายบังคมคำลบ2ให้ปฏิบัติเหมือนกับคำลบ1 และเมื่อผู้ควบคุมแถวบอกแถวถวายบังคมครั้งที่3จะใช้คำว่า คำรบ3ให้ปฏิบัติเหมือนกับคำรบ2เมื่อปฏิบัติครบทั้ง3ครั้งแล้ว ผู้ควบคุมแถวจะบอกแถวลดมือลงโดยใช้คำว่ามือลง ให้ลดมือลง วางมือคว่ำบนหน้าขาเหนือเข่าทั้งสองข้าง จากนั้น ผู้ควบคุมแถว บอกแถวหยิบหมวก จะใช้คำว่าหยิบหมวก ใช้มือขวาคว่ำจับขอบหมวกด้านนอก นำมาวางบนฝ่ามือซ้าย ลักษณะเดียวกับท่าถอดหมวก จากนั้นผู้ควบคุมแถวจะบอกแถวให้ลุกขึ้นยืนโดยใช้คำว่า ลุก ให้ชักขาขวามาวางเสมอเข่าซ้าย ชันเข่าขวาขึ้น จากนั้น ลุกขึ้นยืนนำขาซ้ายมาชิดขาขวาในท่าตรง จากนั้น ผู้ควบคุมแถวจะบอกแถวสวมหมวกโดยใช้คำบอกว่า สวมหมวก ให้ยกมือขวามาจับที่กระบังหมวกด้านใน นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน วางทาบด้านบนกระบังหมวก นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านล่าง ข้อมือไม่หักและอยู่ในแนวเดียวกับแขนขวาท่อนล่าง และขนานกับพื้น กลางศอก เหยียดนิ้วมือซ้ายทั้งสี่ลงแบ นิ้วยังคงเรียงชิดติดกัน ใช้มือทั้งสองพลิกหงายหมวก พร้อมกับนำหมวกขึ้นสวมศีรษะ จากด้านหน้าไปด้านหลัง จัดทรงหมวกให้ตรง กระบังหมวกอยู่ในระดับสายตามองตรง นิ้วทั้งสี่ของทั้งสองมือทาบบนกระบังหมวก ปลายนิ้วกลางชนกัน นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ด้านล่างกระบังหมวก แขนท่อนบนทั้งสองข้างกลางออก ขนานกับพื้น ฟันมือทั้งสอง ลงมาอยู่ในลักษณะท่าตรง
ถอดหมวก อึบ อึบ นั่ง วางหมวก ประนมมือ ถวายบังคมเคารพหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เคารพสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เคารพสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มือลง หยิบหมวก ลุก สวมหมวก อึ๊บ อึ๊บ ตรงหน้าไว้ยัง มือลง